สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้รีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า L4508 นั่นเองนะครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับ เราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองที่กำแพงเพชรนะครับก็มีรถหลากหลายรุ่นให้ท่านเลือกนะครับก็ฝากกดติดตามและกดแจ้งเตือนด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับในช่องทางของ YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับวันนี้เรานำเสนอกับ คูโบต้า L4508 นั่นเองคันนี้นะครับจะติดตั้งชุดใบมีดดันหน้าคานโค้งนะครับของ L47 นะฮะอันนี้ทางร้านติดตั้งขึ้นไปนะครับเป็น SD 181นะครับเป็นชุดใบมีดคานบนนะครับเหมาะสำหรับงานนานะครับงานไร่มันก็เหมาะนะครับ ไว้ข้ามคันนานะครับข้าม ตัดต้นมันนะครับ คานล่างส่วนใหญ่จะมีปัญหาเวลาตัด ขุดมันเนาะตัดต้นมันเสร็จแล้ว คานล่างมันจะรูดต้นมันหักนะครับตอมันหัก คานบนฮะเหมาะมากเลยนะครับ L4508 ใบมีดคานบนนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นผานพวนนะครับ สภาพเป็นรถสภาพเก็บงานนะครับลูกค้า เก็บงานนะครับปรับสภาพให้นะครับสลักใต้เสื้อผ้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับโซ่ข้างนะครับสลักแขนลาก นะครับ เก็บงานสีนะครับให้ใหม่นะครับยางดีนะครับ4เส้นเลยนะครับ เป็นตัวคันบน ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับต้องการ L4508 นะครับลดราคาประหยัดนะครับคันนี้ นะฮะ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับฟังเสียงเครื่องยนต์กันดู 1,658 ชั่วโมงครับ ระบบ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยนะครับ อันนี้เราเข้าเกียร์4นะครับลูกค้า ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ นะครับ L4508 นะครับใบมีดคานบนพร้อมผานพวนนะครับลูกค้าหรือจะเปลี่ยนเป็นโรตารี่ก็ได้นะครับต้องการเอาไปลงงานนานะครับเปลี่ยนจากผานพวนเป็นโรตารี่ก็ได้นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 279,000 บาทนะครับ 279,000 บาทนะครับกับ L4508 นะครับ นี่จะเอาเป็นผานพวนแบบนี้ก็ได้นะครับของ CMT มือ2นี้ก็ได้นะครับเป็นผาน6นะครับ หรือจะเป็นโรตารี่ตราช้าง RX 180 ก็ได้นะครับ นี่เลย L4508 ปรับสภาพสวยๆนะครับ ระบบ8เกียร์หน้า4เกียร์ถอยตัวนี้จะเป็น L4508 ตัว DT นะครับเครื่องยนต์ธรรมดาเนาะ นะครับ รถจดทะเบียนปี 51 นะครับ มีเล่มทะเบียนพร้อมใบมีดคันบนพร้อมผานพรวนนะครับ หรือโรตารี่ก็ได้นะครับ 279,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 087 522 3883 095 339 9988 นะครับ ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ตั้งอยู่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ สาขา 2 บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชร แล้วก็สาขา 3บ้านท่าค้อเหมือนกันครับห่างระยะห่างกันประมาณ400 เมตรนะครับผม สาขา 2 กับสาขา 3 สนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับ 279,000 บาทนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ